สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C สำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยเป็นการศึกษาตัวอย่างของการใช้คำสั่ง if นะครับ ซึ่งจะทำงานแบบ สอง ทิศทางนะครับ โดยจะทำการตรวจสอบค่าของตัวแปร หนึ่ง ตัวนะครับ และให้ในส่วนของผลลัพธ์ที่เป็นจริง มีหน้าตาเป็นยังไง ให้ในส่วนของผลลัพธ์ที่ออกมาในลักษณะของเท็จนั้นมีหน้าตาเป็นยังไง ทำการเปิดโปรแกรม DevC++ ขึ้นมานะครับ ต่อจากนั้นครับทำการเลือกในการสร้าง source file ใหม่ครับ คลิกในส่วนของไฟล์ เลือก new นะครับ เลื่อนแถบไปเพื่อที่จะเลือกในการสร้าง source file ใหม่ครับ เลือก source file ก็จะปรากฏนะครับ พื้นที่ว่างสำหรับการเขียน source code ด้วยภาษา C ในขั้นตอนนี้ครับเราจะทำการทดลองเขียนภาษา C ครับ เพื่อที่จะศึกษาการทำงานของ if นะครับแบบ สอง ทิศทาง ครับเมื่อทำการเขียน source file นะครับหรือว่า source code เสร็จเรียบร้อยแล้วทำการ save source file ครับคลิกในส่วนของไอคอนสำหรับการ save นะครับตอนนั้นครับทำการตั้งชื่อไฟล์ครับในที่นี้ผมตั้งชื่อว่า test if นะครับ test if dot c c p นะครับครับหลังจากที่เราทำการ save source file ครับเรามาดูการเขียนโปรแกรมด้วย DevC++ นะครับว่าเราเขียนคำสั่งด้วยภาษา C อะไรลงไปบ้างนะครับ ในส่วนของ สองบรรทัดแรกครับก็เป็นการ include นะครับ การ include ก็คือการนำเอาแฟ้มที่ C compiler มีเราใช้งานนะครับ มาทำการร่วมในการประมวลผลของตัวโปรแกรม โดยในที่นี้นำเอาแฟ้มที่ชื่อว่า stdio dot h และ conio dot h นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยคำสั่งที่เราจะนำมาใช้ในการทดสอบในการเขียน source code นะครับ ในส่วนของ body ครับ ซึ่งก็จะเริ่มจากการทำงานของฟังก์ชัน main นะครับ โดยภายในฟังก์ชัน main ครับ ปีกกาเปิดนะครับ เราก็จะทำการสร้างตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัวครับ โดยที่ให้เป็นตัวแปรจำนวนเต็มนะครับ ตัวแปรเราชื่อ num ใช้การสร้างตัวแปรด้วยฟังก์ชันในภาษา C ครับ int num ตอนนั้นครับเราใช้คำสั่ง scanf นะครับในภาษา C เพื่อที่จะทำการรอรับค่าจากคีย์บอร์ดนะครับ โดยที่ scanf ก็จะทำการรับจำนวนที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ เปอร์เซ็นต์ d ตรงนี้ แล้วก็ทำการเก็บค่าที่ได้รับจากคีย์บอร์ดไปไว้ในตัวแปร num นั่นเองนะครับ ที่เราได้สร้างขึ้น จากนั้นครับเราสร้างเงื่อนไข if ขึ้นมานะครับ และภายในเงื่อนไข if ก็คือภายในวงเล็บนะครับ โดยที่ถ้าหลังวงเล็บครับก็จะเป็นจริงนะครับ แต่ถ้าหลัง else ครับก็จะเป็นกรณีที่เป็นเท็จนั่นเองนะครับ กรณีที่เป็นจริงครับก็คือค่าที่ป้อนเข้ามานั้นมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ ก็จะทำการปริ้นในส่วนของ you pass score มากกว่า ห้าสิบ แต่กรณีที่เป็นเท็จครับก็คือการทำงานหลังจากคำสั่ง else ครับ ฟังก์ชัน printf ก็จะทำการ print บอกว่า you fail score นะครับน้อยกว่า ห้าสิบ นั่นเอง ฟังก์ชัน getch นะครับถูกใส่เข้ามาเพื่อที่จะทำการให้ Windows หรือว่าหน้าต่างของ Dev C++ นั้นแสดงผลคำสั่ง printf ได้อยู่นั่นเองนะครับ และทำการจบโปรแกรมนะครับด้วยการใช้เครื่องหมายปีกาปิดนะครับผมจะทำการทดสอบเพื่อที่ทำการ run source code นะครับทำการคลิกในส่วนของ execute นะครับและเลือก compile and run หรือว่ากด เอฟ เก้า บนคีย์บอร์ด ก็จะปรากฏหน้าต่างที่มีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่นะครับ ซึ่งเคอร์เซอร์ก็จะเป็นการทำงานของฟังก์ชัน scanf นะครับ ซึ่ง scanf ก็จะรอรับค่าจากคีย์บอร์ด ในที่นี้ผมพิมพ์นะครับ เจ็ดสิบแปด ลงไปกด enter นะครับ เงื่อนไข if ครับ เมื่อทำการตรวจสอบตัวแปร num นะครับ ตัวแปร num เราพิมพ์ค่าลงไปที่ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด นั้นนะครับ เป็นจริงก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ ก็จะพิมพ์ในส่วนของคำสั่งนะครับที่อยู่หลังจากวงเล็บก็คือคำสั่งที่เป็นจริง printf นะครับ you pass score มากกว่า ห้าสิบ นั่นเองนะครับ กด enter อีกครั้งหนึ่ง Windows ก็จะหายไปนะครับ กรณีของการเป็นเท็จครับ execute compile run อีกครั้งหนึ่งก็จะปรากฏนะครับ ในส่วนของการทำงานของ scanf นั้นรอการพิมพ์ข้อมูลจากคีย์บอร์ดอยู่นะครับ ในที่นี้ผมพิมพ์ สี่สิบสี่ ลงไปนะครับ กด enter ครับ ไปเข้าเงื่อนไขทางฝั่งของเป็นเท็จนะครับ ก็คือตัวแปร num ที่เราได้มีการป้อนเข้าไปจากการอ่านคำสั่งของ scanf ครับ ตัวแปร num นั้นน้อยกว่า ห้าสิบ ก็จะแสดงเงื่อนไขในส่วนของการเป็นเท็จก็คือ you fail score น้อยกว่า ห้าสิบ นั่นเองนะครับ enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟังก์ชัน getch ทำงาน เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะทดสอบเงื่อนไขในกรณีที่เป็นจริงนะครับ เงื่อนไขแบบ สอง ทิศทางก็คือจะมีการสร้างคำสั่งขึ้นมารองรับทั้งในกรณีที่เป็นจริงและเป็นเท็จจากการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ถ้าตัวแปร num มีค่ามากกว่า ห้าสิบ ก็จะทำการ print f นะครับในส่วนของข้อความที่มากกว่า ห้าสิบ แต่กรณีที่เป็นเท็จครับก็จะทำการ print ในส่วนของการน้อยกว่า ห้าสิบ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการใช้ if แบบ สอง ทิศทางครับ ขอบคุณครับ